สวยได้ดั่งใจกับ 10 ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าว สูตรสรรพคุณแบบโบราณได้ผลจริง สวัสดีครับ ถ้าหากคุณกำลังมองหาวัตถุดิบเพิ่มความสวยความงามให้กับร่างกาย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี ขอแนะนำครับ การเสริมความงามด้วยน้ำมันมะพร้าว เราไปรู้จักกันดีกว่าครับว่าใช้ยังไงกันบ้างกับ 10 ประโยชน์เหล่านี้ 1. ใช้น้ำมันมะพร้าวหมักผมก่อนสระผม จะทำให้ผมนุ่มมันเงางาม 2. ใช้สครับริมฝีปากทำให้ริมฝีปากนุ่ม อมชมพู และดูอ่อนเยาว์อิ่มเอิบ 3. ใช้บำรุงเล็บได้ครับ เพียงแค่ทาน้ำมันมะพร้าวแบบบางๆ ช่วยบำรุงเล็บได้อย่างยอดเยี่ยม 5. กำจัดริ้วรอยรอบดวงตาเพียงทาก่อนที่จะอาบน้ำประมาณ 15 นาที ทุกวันช่วยได้แน่นอน 6. แก้ปัญหาผมร่วงเพียงหมักผมเป็นประจำด้วยน้ำมันมะพร้าวครับ ช่วยได้ 100% 7. ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนนุ่ม เพียงแค่ใช้น้ำมันมะพร้าวทาตัวก่อนอาบน้ำครับ ช่วยได้แน่นอน 8. ช่วยกำจัดเชื้อราเพียงแค่ใช้น้ำมันมะพร้าวทาบริเวณนั้นช่วยได้ครับ 9. สครับผิวเด้งเพียงใช้น้ำมันมะพร้าวชโลมตัวและขัดตัวเป็นประจำ ผิวเด้งแน่นอน 10. ช่วยยกกระชับรูขุมขนครับ เป็นไงกันบ้าง อย่าลืมกดติดตามนะ